เปิดตัว Samsung Galaxy F สี่สิบสอง ห้า จี มาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity เจ็ดร้อย กล้อง หกสิบสี่ ล้านพิกเซล Night Camera แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็ว จอลื่นไหล เก้าสิบ เฮิรตซ์ หกจุดหก นิ้ว HUAWEI ซุ่มพัฒนาสมาร์ทโฟนจอพับได้รุ่นใหม่ หวังแข่งกับ Galaxy Z Flip โดยเฉพาะเลย vivo เอ็กซ์ เจ็ดสิบ Series ห้า จี โทรศัพท์มือถือเรือธงกล้องเลนส์ซ้ายเปิดให้จองในประเทศไทยแล้ววันนี้ พร้อมกับของแถมมูลค่ากว่าหมื่นบาทเลยทีเดียว Infinix Hot สิบเอ็ด Series โทรศัพท์มือถือจอ Full เอช ดี Plus Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ขอราคาเบาๆแค่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที เป็นประจำแบบนี้ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที ครับ ผู้ข่าวที่คลิปนี้นะครับจะมาแนะนำโทรศัพท์มือถือจากค่าย Infinix Hot สิบเอ็ด Series ที่มีราคาเพียงแค่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทกับสเปคที่น่าสนใจ แต่ก่อนไปชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องเราด้วย เพื่อจะพาข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับ มาที่ข่าวแรกครับ เรียกได้ว่ามีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ ห้า จี ระดับกลางรุ่นใหม่ออกมาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวจากค่าย Samsung ไม่ว่าจะเป็นในตลาดอินเดียนะครับ หรือในประเทศไทยบางรุ่นด้วย โดยหลังจากที่มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Galaxy เอ็ม ห้าสิบสอง ห้า จี ไปไม่กี่วันก่อน ล่าสุดก็ได้มีการเปิดตัว Galaxy F สี่สิบสอง ห้า จี รุ่นใหม่ตระกูล F Series ออกมาอีกรุ่นหนึ่งครับ Galaxy F สี่สิบสอง ห้า จี รองรับการเชื่อมต่อเครือข่าย ห้า จี ทั้งหมด สิบสอง แบนด์นะครับ มาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity เจ็ดร้อย ให้ RAM หก กิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็ RAM แปด กิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แบ่งเป็น สอง รุ่น โดยความจำที่ค่อนข้างน่าสนใจ และให้เยอะอยู่ มาพร้อมกับระบบ Android สิบเอ็ด ครอบทับด้วย One ยู ไอ สามจุดหนึ่ง แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็ว สิบห้า วัตต์ ก็ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะ อีกหนึ่งจุดเด่นของ Samsung Galaxy F สี่สิบสอง ห้า จี ก็คือกล้องให้ความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล Night Camera โดยให้กล้องมาทั้งหมดถึง สาม ตัว มีเลนส์หลักคือเลนส์ Wide หกสิบสี่ ล้านพิกเซล Night Mode นะครับ แล้วก็มี Ultra Wide ห้า ล้านพิกเซล Bokeh สอง ล้านพิกเซล กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล บนดีไซน์หน้าจอ Infinity V Display หกจุดหก นิ้วความละเอียด Full เอช ดี Plus มีการรองรับค่า Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ พร้อมกับลำโพงสเตอริโอและระบบเสียงแบบ Dolby Atmos Samsung Galaxy F สี่สิบสอง ห้า จี มี สอง สีครับ ได้แก่สีฟ้า Metal Aqua สีดำ Metal Black นะครับ โดยจะเริ่มวางจำหน่าย สาม ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับ แบ่งเป็น สอง รุ่นย่อยคือรุ่น RAM หก กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คือ สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ เก้าพันหกร้อย บาท และ RAM แปด กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นการบุกตลาดอีกครั้งหนึ่งจากตระกูล F Series ของทาง Samsung เขาครับ ต่อมาที่ข่าวที่ สอง ครับ HUAWEI นะครับเป็นอีกหนึ่งไม่กี่แบรนด์นะครับที่สามารถผลิตจำหน่ายโทรศัพท์มือถือจอพับได้อย่างจริงๆจังๆ โดยล่าสุดนะครับมีการเปิดตัว HUAWEI Mate เอ็กซ์ เอส ซึ่งมีดีไซน์จอพับแนวนอนคล้ายๆกับ Galaxy ซี โฟร์ แต่ในเร็วๆนี้นะครับ HUAWEI อาจจะเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่พับได้ในแนวตั้ง เพื่อเอามาแข่งกับ Galaxy Z Flip ของเกาหลีโดยตรงเลยนะครับ ข้อมูลนี้มาจาก Digital Chat Station แหล่งข่าวหลุดขาประจำนะครับ ได้มีการโพสต์ในสื่อ Weibo สื่อสังคมออนไลน์ของจีน ระบุว่า HUAWEI กำลังพัฒนาโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนแนวตั้งนะครับที่เรียกว่า Clamshell โดยจะทำตลาดในกลุ่ม High-End นะครับ กลุ่มผู้ใช้งานเป็นผู้หญิง แต่ยังไม่ทราบในกำหนดการเปิดตัวอย่างชัดเจนนะครับ หากข้อมูลในข้างต้นเป็นจริง HUAWEI นั้นอาจจะเป็นอีกแบรนด์จีนเจ้าแรกนะครับที่เปิดตัวสมาร์ทโฟนจอพับแนวตั้ง ที่สูสีนะครับและเอาไปสู้กับ Galaxy Z Fold สาม ได้อย่างจุใจเหมือนกัน แต่ไม่แน่ใจนะครับว่าถ้าเอาไปแข่งในนอกประเทศจีนเนี่ยจะไปต่อได้หรือเปล่า เพราะมี Google Mobile Service นะครับ มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับ เรามาที่ทาง vivo กันบ้าง vivo เอ็กซ์ เจ็ดสิบ Series ห้าจี นะครับ ได้ทำการเปิดตัวในประเทศจีนช่วงต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมา ล่าสุด vivo ประเทศไทยนะครับ ได้ยืนยันแล้วว่าจะมีการเปิดตัว vivo เอ็กซ์ เจ็ดสิบ Series ในประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกัน มาพร้อมกับการเปิดจองล่วงหน้าแล้ววันนี้ vivo เอ็กซ์ เจ็ดสิบ Series ห้าจี เปิดให้จองระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด ตุลาคมนะครับ ที่ vivo Brand Shop ทุกสาขา และตัวแทนจำหน่าย Banana ไอ ที ไอ ที City ซี เอส ซี Jmart ที จี Phone King Kong บี เค เค และอื่นๆนะครับ หรือจองผ่านทางออนไลน์ที่ vivo Official Store ก็ได้ ผู้ที่สั่งจองนะครับในช่วงเวลาดังกล่าวจะได้รับของสมนาคุณนะครับสูงสุดที่ สองพัน บาท ในเรื่องของส่วนลดพิเศษ แล้วก็รับของฟรีนะครับ หูฟัง vivo True Wireless นะครับ ตัวใหม่พร้อมกับ vivo วี ไอ พี Card Premium Gift Box นะครับ มูลค่า หนึ่งพันสองร้อย บาทเลยทีเดียว vivo เอ็กซ์ เจ็ดสิบ Series ห้าจี คือสมาร์ทโฟนเรือธงที่ดีไซน์สวยงามละเมียดละไม เน้นในเรื่องของกล้องถ่ายภาพที่มีประสิทธิภาพที่สูงนะครับ โดยมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED สีสันสดใส ลื่นไหลด้วยอัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Dimensity หนึ่งพันสองร้อย และก็ Exynos หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ แล้วแต่รุ่น พร้อมกับการรองรับค่าการชาร์จที่เร็วถึง สี่สิบสี่ วัตต์ vivo Fast Charging กล้องที่ให้มาเป็นกล้องเลนส์ Zeiss T-Time ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่น่าสนใจกับ vivo ที่มีการเปิดจองในประเทศไทยด้วยในรุ่นนี้นะครับ ปิดท้ายที่โทรศัพท์มือถือราคาเข้าถึงได้ไม่ยากอันนี้ดีมากเลยนะครับสำหรับเหล่าเกมเมอร์ อ่าใครที่อยากได้มือถือเล่น อาร์ โอ วี Free Fire นะครับ พับจี อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ หน้าจอใหญ่นะครับ ค่าตัวเบา เริ่มต้นไม่แพงนะครับสำหรับ Infinix Hot สิบเอ็ด Series ตัวนี้นะครับ มีการเปิดตัวในรุ่นอัปเกรดก็คือ Infinix Hot สิบเอ็ด เอส มาด้วยความละเอียดหน้าจอ Full เอช ดี Plus แล้วก็จะมีเรื่องของราคาเริ่มต้นแค่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ Infinix Hot สิบเอ็ด เป็นโทรศัพท์มือถือรุ่นน้องของซีรีส์ Hot สิบเอ็ด Series นะครับที่ใช้ชิปเซ็ต Helio จี เจ็ดสิบ ที่ออกแบบมาในเรื่องของการเล่นเกม แล้วก็ใช้งานทั่วไปได้อย่างสบายๆนะครับ ให้แรมมา สี่ กิก รอม หกสิบสี่ เพิ่มเมมได้ แบตเตอรี่ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์นะครับ หน้าจอของ Infinix Hot สิบเอ็ด มีขนาด หกจุดหก นิ้วความละเอียด Full เอช ดี Plus มาพร้อมกับกล้องหลัง สอง ตัวครับ เลนส์หลัก สิบสาม ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ต่อมาคือ สอง ล้านพิกเซล กล้องเซลฟี่ แปด ล้านพิกเซล ลำโพงสเตอริโอนะครับ Infinix Hot สิบเอ็ด เอส รุ่นนี้อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นชิปเซตก็ให้มานะครับ แบบจัดเต็มก็คือ Helio จี แปดสิบแปด พร้อมกับ แรม หก กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รองรับ Micro เอส ดี Card แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์และการชาร์จที่เร็ว สิบแปด วัตต์ มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านหลังของตัวเครื่องด้วย หน้าจอของ Infinix Hot สิบเอ็ด เอส นะครับ มาที่รุ่น S กันแล้วนะ ขนาดใหญ่มาก หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว Full เอช ดี Plus นะครับ Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ กล้องหลัง สาม ตัว เลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล เลนส์ระยะลึกตื้น สอง ล้านพิกเซล เอ ไอ สอง ล้านพิกเซล กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซลครับ ลำโพงคู่ โดย Infinix Hot สิบเอ็ด จะวางจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ ตั้งแต่ ห้า ตุลาคมเป็นต้นไป ในราคาประมาณ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ส่วน Hot สิบเอ็ด เอส ตัวนี้จะวางแบบ Exclusive เฉพาะ Shopee เท่านั้นนะครับ ราคา ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท โดยหากซื้อระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบ นะครับ จะได้รับส่วนลดพิเศษเหลือเพียง ห้าพันเก้าสิบเก้า บาทนะครับ และมีของแถมคูปองส่วนลด หนึ่งร้อย บาท สรุปแล้วเนี่ยเหลือเพียงแค่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจก็ไปจับจองกดกันได้นะครับ ในส่วนนี้ ส่วนตัวคิดว่าตัว Hot สิบเอ็ด เอส ในราคา ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า และมีส่วนลดอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ย ค่อนข้างคุ้มกว่ารุ่นแรกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สนใจก็ไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้นะ รุ่นนี้เน้นเรื่องของการใช้งานทั่วไปเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเรื่องกล้องนี้เน้นแค่ว่าพอถ่ายได้เท่านั้นเองนะครับ และนี่ครับก็คือข่าวสารดีทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีแล้วก็ที่เราต่อไปช่องเราเป็น Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆวันนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย